สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับแม่นาอีกเนาะจ้าในเสาร์ของวันที่9 ตุลา 65เนาะจ้า มื้อนี้กับพี่กัดบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนะจ้า ผู้ใดสิมาเก็บเห็ดทางบ้านหนองเม็กรถปิกอัพมาได้เด้อเลยจ้าเด้อแต่ว่าสภาพนิ่งดองมันน้องแปลกมากบ่ได้เด้จ้า มาลุ้นกันเบิ่งว่าแม่น่ะสิได้เฮ็ดหยังแน่เนาะจ้ามื้อนี้เนาะมาลุ้นกันจ้า จูมงามค่ะขนาด
จุ่ม อู้ตัดเกิกสูง
แต่ว่า จูมมาก
จุ่มงามๆอีกจุ่มหนึ่ง อาเทคตรงใหม่
คืองามคือแดงงาม
งามแห้งงาม
พี่
ดอกนี้
โอ้ยคุณดอกเอาดอกนี้ก้อนนี่ งาม เทิงโพดนั่นอีหยังน่ะหนีบนั่น
โอ้ย หากใหม่จัก
โอ้ย
หากใหม่
ดอกงามนึงเทิงโพด
โอ้ยงามแห้งพี่น้อง้ใหญ่ขึ้นใหญ่
โอ ย พุ่นทางหลังจังไปเอา ดอกนี้งามงาม งามขนาด
ดอกงามๆตุ่มๆเลย โอ้ ดอกนี้ไม่พี่น้องเลย งามๆเลย โอ้ย
นี่ยังเงาใหม่
แดง
โอ้ยดอกนี้งามๆเลย
สวยแล้วจุ่มๆงามเลย
จูมกับจูมแล้ว เอามาเอาทั้งที ดอกมันงามพักขนาด
แดงจริงๆเลย
โอ้ยคืองามจังเลย จูมงามพักขนาดพี่น้องเอ้ย
มุดไม่เหงาไหม โอ้ยงามแฮะ
สีแดงปืนเบิน
อู้ ดอกใหญ่ขนาดเนี้ย
ใหญ่ตัวละ
โอ้บานงามๆใหม่ๆ
บานใหม่ๆอุ้ย
เอ้ย บานใหม่ๆงามๆเลยของยังขาวจนพูนเลย
เห็ดรังแหล่ เห็ดนี่ถึงก็มี เห็ดรังแหล่นะจ้า กำลังบานกำลังจูมก็มีบ่ จูมก็มีบานก็มี ที่จูม
งานปังงาม หางแบบ
หลังแร่หลังแร่หนาแร่
นี่ ดอกนึง เต็มมือ
นี่ต่อกันเด้จูมน่ะอยู่ใบใหม่
โอ้ หลายปังงาม งามเลยตัวนี้ งามเลย
เฮ็ดทานเด้อบัดนี้เด้อ
ดอกงามแฮง
กำลังสิบาน จุ่มๆงามๆเลย จุ่มๆงามๆเลยเฮ็ดทาน จุ่มๆงามๆเลยจ้า ทานก็เอาเด้อห้องดำ <laughs> เสียบคือกันเลย ติดต่อไปเป็นสองดอกสามดอกพูดพูดเงาใหม่เลย ดอกจุ่มๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังงาม
บานก็มีหลายอยู่ตัวล่ะนี่ดอกนึงงามๆมาเอาแต่ดอกนี้ก็ไม่ยังล่ะพอดอกคุณว่าเอ้า พี่ดอกนี้คืองามเลยนี่
ใช่ละ
ดำหลายเนี่ยมองเห็นบ่
สวยๆนี่
<laughs> ดำหลายเนี่ยมองเห็นพุ่นเงาไม้พุ่นดอกนึงจุ่มๆพี่จุ่มๆพี่เห็นบ่
เห็นบ่
นั่นละ
โอ้ยมันดำเลย
พุ่นต่อกันพุ่นดอกนึงในเงาไม้คือกันพุ่นจูมมัน
ดำแห้งไรเลยพอเห็น โอ้ย งามๆเลย
คงเครื่องไผ่ โมคนนี้นี่โมเฮ็ด ผ่าเอ้ยดอกงามบ่เอาเลย
โอ้
ทานงมๆ
ยทานงามๆตัว ตัวนี้ล้างเหลงาม
เด้อ นางแหล่กับทานอยู่นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้บานใหม่ๆงามเนาะ
อันนี้ไม้ค้างงามๆเลย
เฮ็ดทานงามๆเลยเด้อเนาะ
ทานแบบสวยๆเลย โอ้ยล้างเหลงามเลย
ลุ้นกันไปเรื่อยๆจ้าเฮ็ดทานเฮ็ดทางแหล่เฮา
กำลัง
โอ้ยเฮ็ดทานดอกมาบานใหญ่แท้
ไงขนาดนั้น
<laughs> ไงบ่เอาดอกพุ่นไปเอาเฮ็ดทางแหล่พุ่นทั้งพุ่น อันนี้เฮ็ดทางแหล่
คิดว่าเหลือจูมเกิน
เออโอ้ยคือจูมหลายแต่ทั้งขางนู่นน่ะ
เอาอย่างเงี้ย
โอ้ยงามๆเลยเฮ็ดทางแหล่นี่ เลยจ้า ทางหลังอ่ะพ่อ
เดี๋ยว
พุ่นพุ่นต่อกันไปพุ่น วางกับตาจอดสองดอกยางจูมเลย ข้าวดินเนี่ยสามดอกเนี่ย
โอ้
เอาเลยเอาเลยเห็ดรวมเฮา เห็ดรวมจ้า แหละแน่นี่ สามสี่ดอกงามๆเลย
กำลังบาน
กำลังบาน สามดอก
อุ้ย
สองดอกสามดอกกำลังบานแข็งแข็งเลยผุนดอกนึง บานงามๆเลยจ้าเห็ดหลังแร่หน้าแร่
ของยังขาวเปื่อยเลย
จูมงามๆเลยบาน
งามเลย
หลังแหล่ก็เอิ่นมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนาแหล่พี่สองดอกพ่อ เออเอาเปลี่ยนชื่อเป็นนาแหล่เด้อบัด
มีความลำ
<laughs> จริงเลยบ่นี่สองดอกนี่งามๆ นาแหล่เพิ่นว่า โอ้ยสั่นอยู่นี่วะเอาเลยเอาเลย คือเป็นยมเป็นยมแท้เนาะ เป็นสั่นอยู่แท้เนาะ
โอ้ยไม่ใหม่ขนาดเลย
สั่นเป็นสั่นแบบสวยๆเลยฉะนั้นเอาถิ่มเลย
เอาหมดเลยตัวนี้
เกินเถินเลย เทื่อนเทื่อนอยู่เลย
ปาน นี่ไงงามๆเลย
มาพอมามามา อุ้ยหลายดอกแห้งหลายดอกแห้งเห็ดกอเห็ดกอแดง กอแดงนี่ จุ่มๆงามๆเลย
โอ้ยเนาะ
พุ่น
อย่างสวยเลย โอ้
เงาไม้พุ่นพ่อนึง
โอ้
เงาไม้พุ่นงามเลยอยากงามเลย
งามงาม งามครับเอ้ยยังจะคือ
มาทางหลังผีน้ำอีก
โอ้
ว้ายอย่างงามยังวะ
โอ้อันนี้เกือบเหยียบ
เจ็บเจ็บอีกแล้วบ่โอ้
โอ้
นี่ตานี่เห็ดกอเด้อนี่เด้อ
เกือบเลย
เห็ดกอแดงสองดอกข้างในงามเลย
โอ้ยเขาแบบเขา
เออหมุนเขาหันละ
โอ้ยงามแท้
หอมนี่งามค่ะขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ตัดกับบุตร
พ่อแบบนี้ใครอยู่จะได้เต็มกระตาไว้ไว้
งามอีกว่ะ
กินงามอีกแล้ว
โอ้ยมันก็ฝน
เขาจะฝนจังได้ <laughs> ฝนดนแล้วนะ อุ้ยขา
ตัดขา
ดูงามๆไต่ใหม่ ดูใหม่ๆสวยๆเลย
หน่อยอยู่กำลังงาม กำลังงามแดงจึงคืน
บานใหม่ๆอยู่
โอ้ย
ต้องจอมโพดเลยบ่ คุณดีทั้งคุณดีดอกนะคุณคืองามครับทุกคน
ว่าเห็น
จีเงาใหม่เห็นบ่
โอ้
ดอกใหญ่ๆงามๆบานใหม่ๆแข็งแกได้สองดอกคุณตัวนั้น
สองดอกเลย
<laughs> มันอุ้ยเต็มกำเลยนั่นดิเฮ้ยเห็ดทานงามๆเลย กำลังจะบาน ทานดอกนั้นเอาได้บ่ดอกนั้นหนามันงามๆบ่
งามอยู่ดอกคือ
โอ้หลังมันแข็งเนาะ แต่นี่ดิสองดอกนี่คืองามแท้ งงๆ
เหมือนใหม่ ใหม่สุด
เบ้ยต้นนั้นอีหยังนั่นเอาได้อยู่บ่นะคือมันใหญ่ค่ะแต่
ๆเออนะ
เอาบ่ได้ดอกพอดอกนี้เอาได้บ่ต่อมันก่อนนะ คือใหญ่แท้
โอ้ยดำแน่เลยนะ
ต้นนั้นเอาต้นดอกใหญ่อย่าเอา เฮ็ดเสือซะดอกใหญ่ เฮ็ดทานงมๆโอ้ยเป็นงาม เป็นดอกงามงาม งมๆเลย พอแปลกๆเอาทำไม งามแบบงามเลยคือสีแดงงามแต่ว่าต้น
ขาแดง
โอ้ยเห็ดมันปูออกเป็นกำๆอยู่พี่น้องเอ้ยเต็มผลเลยมีแต่ดอกหน่อยๆเห็ดมันปูออกเลยเห็ดจังน้อสิออกเนี่ยโอ้ยหลายแห่งหลายแห่ง เต็มผลเลยพี่น้องเอ้ยคันเห็ดมันปูออกนี่เห็ดหยังสิออกเนาะ โอ้ย น่ะเป็นโมเป็นโมอยู่พี่น้องเอ้ยเห็ดมันปู เห็ดน้ำมันกระปูหลายแห้ง
โอ้ยบานงามๆใหม่ๆ
พี่ดอกเต็มแล้วพี่เห็นบ่
โอ้
คือพวกเลย ที่ดอกนึง
เดี๋ยวก็บ่ขึ้นทั้งขึ้นเด้ออุ้ยขาเข้าไปทางไหน
นี่จะดอกจุ่มๆแทน บานใหม่ๆเลย
บานสวยๆแข็ง
ใช่ละ โอ้ยยังไม่ขึ้นไปนี่ เก็บเอาเก็บเอา โอ้ดอกบานงามๆเลย
ๆงาม อุ้ยดอกนี่ก็แห้งงาม ครับเนี่ย
เร่มเนาะแถวนี้เนาะ
นี่ โอ้ยอยู่โหไหนโอ้เปื่อย
อ๋อแตกแล้ว
โอ้ย พอแต่ตอนมันบานมา
เร่มเนาะ ว่าได้บานไว้ปานใดดอกตูมมันก็มีคือกัน ต้องตูมมากงามเลย
ที่อีก
โอ้ย
โอ้ยลบลบ โอ้ยดอกนี่
โอ้ยงามเลย ดอกงามแล้วตัวนี้ดอกบาน บานแข็งดูละ
แข็งไงอยู่
คนเดียวตัวหนึ่งคน นั่นเด้
โอ้นี่เนาะ โอ้บ่เห็นไม่ไหนปุ๊บเพิ่น ยังอยู่เลยนะ งามอยู่ ดอกงามอยู่จัง
โฮมแปนเวิร์ดเขาเจ้าเคลียร์ ยังไง
เอ้ยดีอยู่ใน บางก็ใบเนบก็เนบ
<laughs>
เออ
เอา สองดอกบ่
สองดอกอยู่
โอ้ยยังดอกน้อยๆอยู่
กำลังขึ้นดอกงาม ที่
โอ้ยเอาใหม่บ่
เหงาใหม่ ที่เหงาใหม่ที่
นั่นเด้ อ
กำลัง ทอกันเลยอุ้ยดึงหมดไอ้ขาขาดเลย
อย่างแมนอยู่ได้นะ
อุ้ยแม่ดี
โอ้ยดี
เกือบบ่เห็นตอนนี้มันใหม่ๆเลย ดอกนึงกำลังผด
โอ้ยอันนั้นขึ้นมาก็ใหญ่เติบอยู่ได้นั่น
ให้เติบอยู่
ยังคือสิมีแต่กำลังขึ้นแท้
หน่อยกำลังขึ้นไหม
โอ้ยข้างหลังเจ้าคุณเขาเคลียร์คักเคลียร์แหน่แท้
งานฝนพอดี อุ้ยเนาะขโมยเอากระบด เอ้ย
กำลังขึ้นหันใหญ่เติบอยู่นั่นเด้ดอกหนึงนะ
กำลังสิ
ผมนี่มีแต่ดอกหน่อยๆดอกใหญ่เขาเจ้าเอาเบิดว่า มันก็งามอยู่เลยล่ะ
งามอยู่
นี่ก็ดอกงามเพิ่น
พอแล้วพี่น้องดอกนึง
หัวเพิ่นอันนี้วะ
มุงกัดตัวนี้ว่ามัน เปรี้ยวนี่
เห็นดอกเดียวนี่แล้วต่อกันมาแล้วเฮ็ดจังไดมันมีแต่ดอกน้อยๆเนาะ แต่จุ่มน้อยๆดอกงามแท้
อุ้ย งามๆเลยพี่น้องเลยนี่
โอ้ย
ดอกอีแห้งงามแห้ง เอ้ย
โอ้ย
แดงจึงคืง สีทั้งสีทั้งสี
ใช่อีก ใช่ละ มันจะอยู่ตีนน่ะเด้เจ้าของเห็นบ่
เห็นเนาะ โอ้นี่เนาะโอ้ย กินอยู่นี่เป็นตัวบัว เกือบเหยียบ
เจ้าของเป็นตัวเห็นสิได้ขี้เหยียบเว้ยดอกนั้นให้งามให้ตัวบ่เหยียบดอก
เอ้ย งามแฮะ โอ้ยนี่กำลังงามๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคือดอกงามแท้
งามเลยเพื่อนไม่แตก
โอ้ย <laughs> แดงใจวาย แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่น
โอ้ย
มาหน่อย
ดอกงามอยู่ตัว
ดอกงามอยู่
ดอกแดงๆใหญ่ๆเลย
กำลังเกิดใหม่งามๆนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยู่ในป่าโอ้โห โอ้ใบใหม่ขึ้นมา นี่เจ๊งามๆ บานงามๆอยู่
โอ้ยโมเพิ่นมีอยู่แล้วนี่ ตานั่นดอกนึงงามๆเลย
โอ้ยดอกงามๆดอกสั้นๆงามๆ
คือบานใหม่ๆเนาะ บานยายไปที่แล้วเขาจะเอาอันนี้
บานใหม่ๆงามๆอยู่ บานงามๆเลย
คืองามแถวๆนี่ บานอยู่เห็นงามพี่ดอกหนึ่ง เนี่ย ดอกหนึ่งงามขนาด
สองดอกสามดอก
สองดอกสามดอกสองดอกสามดอกก็เอาตัวเนาะ น่าสี่ดอกสี่สองดอกสามดอกคือกันอยู่นี่ เนาะ สองสามดอกคือกัน แต่ดอกสวยๆเล
นี่ล่ะนี่ใส่นี่
ย
โอ้ย เริ่มสิตำตากระบุ งามๆเลย
ยายไปเรื่อยทั้งขางกันโอ้ยเหยียบซะหน่อยพี่ <laughs> ดอกมันใหญ่งวกใส่ขอบครัวอยู่เอง
บ่เห็น
เอ้ยงามเนี่ย
เอ้ย
นี่เห็นบ่นี่
งาม ยังกินล่ะ
กินแค่พี่เด้ดอกพอกินพี่เด้แต่สัญญาเอาพี่เอาแต่ดอกเอ้ย
โอ้ยเอา โอ้ยดอกจุบ
จุ่มก็มีตัวนั้น ทั้งจุ่มทั้งบาท โอ้ยมีแต่จุ่มงามๆงามแล้วขุนสามขุนทางไหน
งามเลยนี่ สีงามเลย
โอ้ยนี่แหละเขาว่าล้างเกี้ยวแทะ <laughs> โอ้ยงามค่ะขนาดเลยตัวนี้ เอ้ย
คน
ยังจะเกิดขึ้นไปทั้งโพดหมดขุนทั้งโพดแซวเลยพอ
งามขนาดนี้
เอาผลสามดอกคนก้อนผล
โอ้เห็น้
โอ ย เกิดขึ้นไปสูงเถอะ
สีงามๆใหม่
ผลทั้งเทิงอีกเรื่องอะ ทั้งเทิงนะ อ่ะเอาตา เอาใส่ ผลทั้งเทิงสิ
ไปพูน
นี่อยู่ส่วนเกลือไม่เหยียบซะเนาะ
ไปพูน อืมอืม
<laughs>
มันบานเนาะ
บานเข้าเจ้าว่าเขาว่าจักสิ งามเลยดอกนึง เข้าเจ้าว่าเขาจังหวัดในบาน โอ้ยคืองามแต่แถว โอ้คนทั้งหลังทั้งหลังเออ โอ้ยคือหลายแต่ โอ้ย โอ้ยเป็นโมเลยบัด เป็นโมเลยบานใหม่ๆงามๆเลยบัดนี้ โอ้ย โอ้ ย พี่พอทั้งพี่ งามงามดอกเลยต้นนานี่ยางมา
ใช่นะ
นี่ดิพี่ต้นนาพี่
อืม
โอ้ย งามแฮะ โอ้ต่อไปฝุ่นกันแซวด้วยตัวนะฝุ่น
ที่ก็มีใช่ไหม
โอ้ยสุดต่อเพิ่งข้าหลาย
เอ้ยดอก
คือจูมงามแต่โมเพิ่นบ่มีบ่
รุด
มาเอาเฮ็ดเผิงไข่นี่โมเฮ็ดเผิงข้าหลาย
โอ้ย งามเลย
งามอยู่เด้
อุ้ยอยู่น้ำเลย
คุณดิเฮ็ดหยังขาวๆต่อกันนั่นเอาแน่นี่นี่ เอาใหม่ เอ้ยนั่นละ ยังสิงามจ้ะ เออ มีแต่ดอกสวยๆนั่นดอกนึงต่อกันไปนั่น เห็นแต่ไกลสวยๆเลย เฮ้ย ดอกพุทธอันนี้
นี่บ่ โอ้ยจะมียังกิน
พี่พี่งามเลย
นี่หน่อยนึง
คุณ เห็นบ่
เห็นอยู่
นั่นละ ดอกนึงโง่มาพี่ นี่ยังคือดอกแข็งแถวๆนี่
บ่เปื่อย
นี่แต่ดอกแข็งๆงามๆว่ะ นี่ดอกเออโป่งเลย งามจะบอกอุ้ยงาม
งาม งามงาม
โอ้ยหล่อไปเลยเอา
ไปแล้ว
พี่ดอกเพลงงามๆจูมตูม ตูมตูมเลยสวยๆเลย เฮ้ยเฮ็ดน่ะแหละ
ขาขาด
ยังไง เฮ้ยรังแหล่สีชมพู มาเอาเฮ็ดรังเขียวหน่อยอีกว่านี่ตัวรังเขียวเนาะ ตัวนี้ละเข้าเอิญเฮ็ดไข่เทียม <laughs> โอ้ย
<laughs> เขี่ยมาบังดิ
เขี่ยบังละคน
โอ้ยแม่นี่ตัวนี้คือ
เข้าคนโอ้ยมีแต่ดอกงมๆ คือใบใหม่บ่จังบ่เห็น
คือใบ อุ้ยจุ่มมาพี่น้องกัน ขาขาวจุนพูน อุ้ย สองดอก
คุณได้ดอกหนึ่งคุณ
ใช่เลย
คือจะคุณจูมไหนเนี่ย เห็นบ่
สีแดงเนี่ยบ่
นั่นละ โอ้ยประมาณนี้ละมันหันบ่เห็น
เอาแถว
ฮะ
เอาแถวนั้นวะ
ไอ้ขาลายดอกนี่งามงามคือกันกำลังออกบ่
อ๋อก็เห็น
อันนี้นั่งเลยดอกก็งามงาม บานใหม่ๆเลยโอ้ย นั่นต่อกันเด้ทางหลังดอกงามนะ
แต่ว่าบ่เห็นนี่โอ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเนาะ
โอ้ยเปื่อยละ
พี่สองดอกกันข้างในงามงาม เอามาเป็นเฮ็ดบดสิออกบ่บัดนี้คือมีเฮ็ดขาปอก นี่เฮ็ดขาปอกดอกน้อยๆนี่พอ ว่าเป็นเฮ็ดบดสิออกบ่เอ้ยแดดมาเฮ็ดบดสิออกบ่นั่นเฮ็ดขาปอกก็มีบัดอุ้ย เรื่องว่าย่างงามสิ
แดงจึงคืง
อุ้ยงามบ่พ่อโด นะ เฮ็ดกอบ่
ก็ได้งาม
อีงาม
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
งาม
อุ้ยงามแห้งใส่แล้วเฮ็ดเจ้าหลายๆดอกเต็มหลับตา
ได้แน่เลย
หลายๆตัวล่ะ ค่าสิเมื่อสิบ่เต็มบ่ เด้ห้องข่อยก็เต็มคือกันเด้ โอ้ยดอกน้อยๆจุ่มน้อยๆงามๆเลย แดงแป๊ดแดงแป๊ดแท้
โอ้ถือปาดเอาแต่ตัวนี้
ใช่หรอ ยังเหลือสีชมพูงามแต่พี่ สองดอกยางงามเลยอู้งามงามงาม เฮ้ย เป็นจุ่มเลยใหญ่แห้งบัด โอ้ยงาม
จุ่ม
งามปานเฮ็ดกอเนาะคือเฮ็ดกอค่ะ แสบเพื่อกันได้นี่ งามใส่ดอกนี่กอแดง
แดงเปร็ดเลย โอ้ยครับงาม
โอ้งามเติบพี่ตัว
เอ๊ะดอกไงดี ขาบักไง
ขาบักไงหวานหวาน เป่าอย่างไรอยู่หัน
<laughs>
โอ้เป่า
เราเฮ็ดงามงาม
เอ้ยสามดอกตัวนี้
สามดอกงาม
โอ้ยมีแต่ดอกแดงๆงามๆด้วยจ้าบัดนี้ โอ้ยอยู่ตรงไหนผมเอาเอา เอา ดอกแล้วมันไง โอ้ยดึงออกซะก่อนก็ว่าเนาะเอ้ย มัน ไปไปไปพายขามไปหันหน้าเจ้านะ <laughs> พายชะตาขวบหอยไปหารถเนาะจ้ะเนาะ หาบ่เป็นกับพายเอาตัว จะพาลมลงน้ำเด้อ <laughs> น้ำเลิกกี่บ่ เฮ้ยไป เต็มสองตาเลยพี่น้องเอ้ยหมานแห้งมานี่ ไปพายตาผุนละไปหารถเจ้าผุนละ ไปพวกไฟน้ำเอ้ย น้ำ ไหลดิ้นเลยนะ โอ้ยยังเมื่อยเติบเลยพี่น้องหอดรถพอดี มาสรุปเฮ็ดกับแม่นากันเลยน้องจ้าหอดรถหอดทางเมื่อละ เตรียมสองตาเลยจ้ามื้อนี้ ตานี่ก็สิมีเฮ็ดร่วมเฮ็ดดินเฮ็ดแดงเฮ็ดหนาแดแน่นอกจากนอเฮ็ดทานน้ำแน่ล่ะ ตานี่มีเฮ็ดกอ งามๆเลยจ้าเฮ็ดกอเฮ็ดผึ่งก็มีแน่ เต็มสองตาเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ จังไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แม่นาแน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเนาะจ้าเด้อ คลิปนี้สิลาพี่ลาน้องซ้ำนี่ละจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า